สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Undecember คลิปนี้ผมจะอธิบายบิ้วธนูพิษที่ผมใช้ชนะบอสบทที่ สิบ ในส่วนของรูนสกิลและก็อุปกรณ์ต่างๆ เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ในส่วนของรูนสกิลนะครับ สกิลหลักที่ผมใช้คือลูกธนูเจาะทะลุ อันนี้ระดับ magic เลย แล้วก็ใส่รูนแดง เพิ่มความเสียหายการโจมตี รูนเขียวลดความเร็ว projectile ทำให้ธนูช้าลงนิดนึงแต่ว่ายิงแรงขึ้น ความทรมานที่ไหลรินทำให้ติดพิษได้ เปลี่ยนความเสียหายพิษ แล้วก็ใส่โจมตีฉับไวให้ยิงธนูเร็วขึ้น แล้วก็ลิงก์มาที่สกิลดอกไม้ไฟพิษ อันนี้จะใส่รูนเขียวสอง รูนฟ้าสองนะ มีความเสียหายพิษเพิ่มเติม แล้วก็เจาะเกราะพิษ ความเสียหายต่อเนื่อง แล้วก็ความเสียหายคาถา ในส่วนของสกิลที่ใช้ทำ damage หลักก็จะมีเท่านี้ แล้วก็จะมีสกิล buff คือผู้แม่นยำ เพิ่มความแรงของการโจมตี อันหนึ่งคือฉกฉวยชีวิต อันนี้เขียนว่าเป็นอัปเกรดการป้องกันแต่จริงๆ คือเมื่อกดใช้แล้วทุกการโจมตีของเราจะฟื้น เอช พี ได้ เรียกง่ายๆก็คือดูดเลือดนั่นเอง แล้วก็ลิงก์ด้วยตัวนี้เร่งเวลาเพื่อฟื้นฟู cooldown ของรูนสกิล แล้วก็ลิงก์ตัวเขียวตัวนี้เพิ่มเวลาเอฟเฟกต์เพื่อยืดระยะเวลาของ buff ให้นานขึ้น แล้วก็จะลิงก์มาที่ท่ากลิ้งเกลือก อันนี้เป็นท่าเอาตัวรอดสุดยอดของผม แล้วก็ลิงก์ด้วยรูนแดงตัวนี้ปลดอาวุธ เพื่อฟื้นฟู cooldown ของท่ากลิ้งเกลือกให้เร็วขึ้น แล้วก็ใส่จำนวนครั้งการใช้ เพิ่มจำนวนครั้งในการกลิ้ง แล้วก็มีสกิลไต้ฝุ่นสายฟ้า อันนี้ไม่ได้ใช้ทำ damage แต่ใช้ช็อตศัตรู เมื่อติดสถานะไฟช็อตศัตรูจะบาดเจ็บแรงขึ้น ลิงก์ด้วยตัวนี้ไฟช็อตต่อเนื่อง เพิ่มโอกาสติดไฟช็อต แล้วก็เชื่อมกับรูนเร่งเวลา เพื่อฟื้นฟู cooldown ของรูนสกิล แล้วก็ใส่ตัวนี้เอฟเฟกต์วงกว้าง ให้ไต้ฝุ่นสายฟ้าของเรามีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีตัวนี้ใส่เอาไว้ประดับให้อุ่นใจก็คือชุดเกราะไอเย็น ที่ลิงก์กับตัวนี้ความหนาวเหน็บที่เกาะกิน ถ้าศัตรูโจมตีเราเขาจะมีโอกาสติดสถานะหนาวสั่น ในส่วนของอาวุธ ผมใช้ธนู tier ยี่สิบห้า option ที่ควรจะมีก็คือ ขยายความเสียหายต่อเนื่อง สำหรับสายพิษ option ตัวนี้เพิ่ม damage ได้แรงมากๆเลย อีกอันหนึ่งที่ควรจะมีก็คือเมื่อโจมตีโดนเป้าดูดซับพลังชีวิต ตัวนี้จะช่วยเติม เอช พี ให้เราได้เรื่อยๆ ส่วนหมวก tier ยี่สิบเอ็ด ที่ผมใช้นี้จะมีคุณสมบัติเจาะเกราะธาตุบวก สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวสกิลหลักที่ใช้คือลูกธนูเจาะทะลุ มีพลังเจาะเกราะ และก็ดอกไม้ไฟพิษ ใส่เจาะเกราะพิษด้วย พอใส่หมวกใบนี้ก็ช่วยเพิ่ม damage ได้พอสมควร แล้วเราก็รีหาค่าหลบหลีกและก็ค่าเกราะ ส่วนไหล่เป็นไอเทม unique ชื่อว่าเกราะไหล่ของเบเนรา ช่วยเพิ่มความเสียหายวงกว้าง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายพิษ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เกราะไหล่ตัวนี้เหมาะจะมาใช้กับ skill ฝนศรพิษ แต่ผมไม่สามารถรีหาได้สักที ก็เลยใช้อันนี้เพื่อเอาความแรงพิษ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชุดเกราะเป็นไอเทม unique ชื่อว่าเสื้อคลุมของนักพเนจร ช่วยฟื้นฟู cooldown ของ rune skill เคลื่อนย้ายก็คือท่ากลิ้งเกลือกให้เร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเพื่อนๆหาเสื้อตัวนี้ไม่ได้ ก็เน้นเสื้อเกราะที่มีค่าหลบหลีกสูงๆก็พอช่วยได้อยู่นะ ถุงมือเน้น option เพิ่มพลังต้านทาน Chaos และในส่วนของรองเท้าก็เน้นพลังต้านทาน Chaos เช่นกัน และจะมี option เพิ่มความเสียหาย Projectile เพิ่มค่าหลบหลีกแล้วก็เพิ่มค่าเกราะ ซองธนู ผมเอา option เพิ่มความแม่นยำ เพิ่มความเสียหายพิษ และก็เพิ่มความเสียหายธาตุ ส่วนสร้อยกับแหวน เน้นค่าความเสียหายธาตุ หรือเพิ่มความเสียหาย Projectile ตอนนี้งบผมเริ่มหมดแล้วครับ ห้า option ก็พอแล้ว ไม่ หก option แล้ว ค่า status ผมอัพพละกำลัง สี่สิบห้า ความว่องไว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไหวพริบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หมู่ดาวที่หนึ่ง Air Frost อัพด้านบนแบบนี้ หมู่ดาวที่สอง อัพป่า แถบด้านล่างแบบนี้ หมู่ดาวที่สาม อัพหิน เป็นเส้นตรงแบบตรงกลางอย่างนี้เลย หมู่ดาวที่สี่ ผมจะอัพอยู่สามที่ ฟรีเล่ อัพแบบนี้ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ อัพแบบนี้เอาความเสียหาย Projectile ความเสียหายต่อเนื่อง แล้วก็อันนี้กลีบดอกไม้ เอาพลังต้านทาน ตอนนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองอัพพิษ ก็เล่นสายพิษ พลังต้านทานพิษก็เยอะอยู่แล้ว จริงๆไปอัพตัวอื่นดีกว่านะ แล้วก็หมู่ดาวที่ห้า เลือกอัพที่แสงวาบ เอาความเสียหายธาตุ ค่าหลบหลีก มีอันไหนของหมู่ดาวที่ห้าอีกไหม ไม่มีละ ไปหมู่ดาวที่หก เบเนรา อัพเป็นเส้นตรงกลางแบบนี้ แล้วก็มีลมหายใจ อัพสามอันแบบนี้ แล้วก็เป็นหมู่ดาวที่เจ็ด กลิ่นหอม อัพแถวด้านล่างแบบนี้ แต่ว่าอันสุดท้ายจะไม่ได้อัพ เพราะว่าเรายิงแม่นมากๆอยู่แล้ว แทบไม่มีโอกาสพลาดเป้าเลย ไปหมู่ดาวที่แปด ผมเลือกอัพที่โรคระบาด เมื่อติดตั้งอาวุธสองมือความเสียหายเราจะมากขึ้น จะอัพมาให้ได้ที่ตรงนี้ แล้วจากนั้นผมก็จะอัพลงมาที่ ตรงนี้แถวกลาง เอาความเสียหายเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดินเร็วขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ หมู่ดาวความชำนาญ ความสว่าง จะอัพประมาณนี้ เอาเน้นเร่งความเร็วแล้วก็ครอบงำ หมู่ดาวความชำนาญที่สอง สุญญากาศ ผมจะอัพประมาณนี้ เอาตัว Passive ความรู้ เพิ่มจำนวนครั้งของสกิลรุนเคลื่อนย้าย แล้วก็เพิ่มความเสียหายต่อเนื่อง ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนผ่านบทที่สิบให้ได้นะ แล้วเจอกันที่เมืองโซลูโท วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ